สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครัวสบายสไตล์บ้านทุ่งนะครับ วันนี้ผมจะทำเมนูนี่ครับพระเอกครับ เป็นฟักทองครับ ฟักทองสีเหลือง ฟักที่สุกแล้วนะครับ เราจะเอาแกงนะครับ เอาแกงวันนี้ แกงใส่เนื้อหมูครับ เนื้อหมู ใส่ใบแมงลักด้วยครับ นี่ครับ ใบแมงลัก ทางเหนือเขาเรียกว่าใบกำก้อนะครับกำก่อ นี่ครับ ใบกำก่อครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงครับ เป็นพริกแกง ผมใส่เป็นพริกสดนะครับพริกสด หอมแดงตะไคร้นะครับ แล้วก็ข่า กะปิปลาร้าเม็ดผักชีนะครับ นี่ครับเป็นเม็ดผักชี แล้วก็ ตะไคร้จะเป็นทุบใส่ด้วยนะครับ ทุบตะไคร้ใส่ด้วย เดี๋ยวทั้งหมดนี้เราจะเอาไปตำเลยครับ ก่อนอื่นก็ จะ ปอก หั่นฟักทองก่อนนะครับ หั่นฟักก่อน นี่ครับ หั่นฟักทองก่อนนะครับ นี่ครับหั่นเรียบร้อยครับ หั่นฟักเรียบร้อยครับ ครับ ต่อไปก็หั่นหมูครับ หั่นหมู มันก็จะ แข็งนิดหน่อยครับใส่ตู้เย็นไว้ครับ เป็นหมูติดมันครับหมูสามชั้น ครับตอนนี้ก็หั่นหมูเสร็จเรียบร้อยครับ ฟักทองก็เสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็จะมาตำน้ำพริกครับ พริกนี้เราก็จะ ใช้เป็นพริกสดนะครับวันนี้ พริกสด ส่วน ตะไคร้ทุบนี่เราจะใส่ทีหลังนะครับ เอาใส่กับ นั่นไว้ก่อน ใส่กับฟักทองไว้ก่อนครับ นี่ครับ เราก็จะเททุกอย่างลงไปเลยครับ เททุกอย่างลงไปในครกเลยครับ เพื่อไปตำครับ ตำรวมกันเลยครับ ใส่เกลือลงไปด้วยครับ เกลือลงไปครับ นี่ครับ ตำเลยครับ ครับ พริกแกงก็เสร็จเรียบร้อย พริกแกง ตำเสร็จเรียบร้อยครับ ครับขั้นตอนแรกเราก็จะเอาหมูกับพริกนะครับมาคั่วก่อนนะครับ ติดแก๊สเลยครับ หมูกับ พริกนะครับมาคั่วให้หอมก่อนนะครับใส่หมูลงไปครับคั่วครับให้หอมเลยนะครับ กับพริกที่เราตำนะครับ พริกแกง พริกแกงที่ตำครับ ใส่ลงไปเลยครับ คั่วให้หอมเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำมาใส่ในครกนะครับเป็นน้ำล้างครกด้วย แล้วก็คั่วพริกกับหมูให้หอม นะครับพริกหอมแล้วเราก็จะใส่น้ำล้างครกลงไปครับ น้ำล้างครกครับใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับแล้วก็เราก็จะเติมน้ำนะครับ ตอนนี้ก็เติมน้ำแล้วนะครับนี่เราก็จะใส่ นะครับใส่ฟักทองเลยครับ ฟักทองไปแล้วครับ ตุ๋นไปกับหมูเลยครับ หลังจากนี้ก็รออีกประมาณ 10 นาทีครับ เดี๋ยวกลับมาดูครับ ตุ๋นทิ้งไว้ครับ แล้วก็สุดท้ายเราจะใส่ใบแมงลักนะครับ ใบกำก่อนะครับ ภาษาเหนือนะครับ ใบแมงลัก ตุ๋นทิ้งไว้ก่อน 10 นาทีครับ เดี๋ยวกลับมาดูใหม่ครับ กลับมาดูกันต่อครับ โอ้โห ตอนนี้ก็น่าจะสุกแล้วนะครับ ชิมรสชาติก่อนที่จะปรุงนะครับ ต่อไปก็ใส่ผงชูรสครับ ผงชูรสลงไปครับ ผงชูรส ฟักทองก็น่าจะสุกแล้วนะครับ นี่ครับ ฟักทองก็สุกแล้วครับ ชิมดูก่อนครับ อื้อหือ อื้อหือ สุดยอดป๋ายเป้าครับ ตอนสุดท้ายเราก็จะใส่ใบแมงลักเลยครับ ใบ ทางเหนือเรียกกำก้อ ใบกำก้อครับ ใส่ลงไปครับ ใบแมงลัก ใบกำก้อ เราก็จะปิดแก๊สเลยครับ ทุกอย่างสุกหมดแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ใบแมงลักลงไปครับ มันคล้ายๆ กับใบแมงลักครับ แต่มันไม่ใช่ใบแมงลักนะครับ มันเป็นกำก้อทางเหนือ คล้ายๆ กันครับ อื้อหือ สุดยอดป๋ายเป้าครับ อร่อยนะครับ สุดยอดป๋ายเป้าครับ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แกงฟักทองนะครับ ใส่หมู หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปรับประทานด้วยกันครับ เพื่อนๆ ก็ลองทำดูนะครับ ไม่ยาก ทำง่ายๆ ครับ แกงฟักทอง ทำอาหารกินเองครับ ไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องครัวสบายสไตล์บ้านทุ่งด้วยนะครับ ไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณครับ ไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณครับ